สวัสดีครับอาจาก flex_trainingstudio.com นะครับก็ ช่วงหลังนี้เว้ย ผมเนี่ยก็ไถ Facebook Group อะไรเงี้ยคนพวก คนเล่นกล้ามอะไรเงี้ยพวกคนออกกำลังกาย ก็จะมีมือใหม่แม่งถามทุกวันเว้ย เกี่ยวกับเรื่องที่แบบว่าเดี๋ยวอ่านเลย พี่ครับถ้าผมอยาก เพิ่มกล้ามเนื้อพร้อมกับลดไขมันเนี่ย ผมจะต้องคาร์ดิโอไหม แล้วก็ คาร์ดิโอเนี่ย ประมาณสัปดาห์ละ150 นาทีเพียงพอหรือเปล่า เอางี้เว้ย ก็เดี๋ยวจะทำคลิปแล้วก็บอกในนี้เลยนะครับก็คือว่า เราจำเป็นที่จะคาร์ดิโอและไม่จำเป็นต้องคาร์ดิโอเช่นเดียวกัน โอเคเอาอันที่ไม่จำเป็นต้องคาร์ดิโอก่อน ถ้าเราไม่จำเป็นต้องคาร์ดิโอเนี่ยเราต้องย้อนกลับไปดูว่าเรามีค่า NEAT มากน้อยแค่ไหน ค่า NEAT คืออะไร ค่า NEAT เนี่ยมันย่อมาจาก NEAT หรือ Non Exercise Activity Thermogenesis NEAT นะครับโอเคมันคือค่าอะไร มันคือค่าเกี่ยวกับ กิจกรรมที่ใช้ไปกับการใช้ชีวิตฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติในกรณีที่เราเนี่ยเป็นพนักงานบริษัท ตื่นเช้ามาปุ๊บขับรถไปทำงาน แล้วก็จอดรถปุ๊บเดินไม่กี่ก้าวถึงที่ทำงานนั่งทำงานทั้งวัน ลุกขึ้นมาปุ๊บไปกินข้าวกินข้าวเสร็จกลับขึ้นมานั่งทำงานต่อ นั่นจึงแปลว่า ตัวคุณเนี่ยแทบไม่มีกิจกรรมในการเคลื่อนไหวใดๆค่านี้ของคุณเนี่ยจะต่ำมาก นึกออกไหม ทีนี้ถ้าสมมุติว่า ให้ยกตัวอย่างอีกคนหนึ่งที่มีค่านี้สูงๆพี่กรรมกรก่อสร้าง พี่กรรมกรก่อสร้างเขาไม่ได้เล่นเวทถูกป่ะแต่หุ่นแม่งลีนชัดสวย นั่นเพราะว่าเขาใช้ร่างกาย เป็น กิจกรรมดำเนินชีวิต ก็ 7-8 ชั่วโมงก็ขุดก็ ทำงานยกแบกนั่นแบกนี่ฉะนั้นมันจึงไม่แปลกที่เขาจะใช้พลังงานสูงมากซึ่งมันไม่จำเป็นต้องคาร์ดิโอแกก็หุ่นลีนมากๆนึกออกไหม แต่ว่าไม่ได้หมายถึงว่าเฮ้ยมึงจะต้องให้กูไปทำงาน อะไรแบบนั้นหรอเปล่า คือพวกพี่เขาอะเลือกไม่ได้ แต่บางคนอะ รูปแบบการใช้ชีวิตอะ มันทำได้ยกตัวอย่างพวกไกด์นำเที่ยวอะไรเงี้ยที่แบบว่าเป็นแบบไกด์พาเดินอะไรอย่างงี้อ่ะก็กิจกรรมก็คือไม่มีอะไรก็เดินแล้วก็พูดก็พาคนไปนั่นไปนี่ไปโน่น ถ้าเรามีกิจกรรมต่อวันน่ะเยอะเนี่ย เราอาจจะไม่ต้องคาร์ดิโอ แยกออกมาก็ได้ เคยไหมแบบไปญี่ปุ่นไปต่างประเทศอะไรเงี้ย ซึ่งแบบว่าเราอาจจะไม่ได้เรียกแท็กซี่ตลอดหรอกถูกไหมแล้วคงแบบว่าขึ้นรถไฟแล้วก็ลงจากรถไฟแล้วก็เดินไปนั่นมานี่ช้อปปิ้งว่ากันไปกินเยอะมาก กลับไปถึงบ้านปุ๊บแม่งน้ำหนักไม่ขึ้น นั่นแหละมันเป็นตัวบอกไงว่ากิจกรรมในการเคลื่อนไหวในแต่ละวันถ้ามันมากเพียงพอเราไม่จำเป็นต้องคาร์ดิโอก็ได้ นึกออกไหมแต่ว่าถ้าในกรณีที่แบบเฮ้ยมึงจำเป็นละนั่นเท่ากับว่าคุณน่าจะรู้ว่าพฤติกรรมในการใช้ชีวิตของเราเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ มีการเคลื่อนไหวมากเพียงพอ ทีนี้มันก็จะมีคำถามว่าเฮ้ยพี่ ถ้าสมมุติผม weight อย่างเดียวไม่คาได้ไหมผมจะ weight ให้แม่งติดลบอะ ทำได้หรือเปล่าอ่ะโอเคอันนี้เดี๋ยวจะให้ดูนะ คืออันนี้พี่แคปมาจากตัวข้อมูลของตัว Apple Watch ที่ track การออกกำลังกายแล้วก็ track ใน track การแบบกิจกรรมต่างๆนานานะครับอันนี้จะให้ดูเลยว่า พี่ออกกำลังกาย1ชั่วโมงแล้วก็มีช่วงเวลาที่ปั่นจักรยานเนี่ยประมาณ50นาที ใช้พลังงานทั้งหมดเนี่ย421บวกกับ242ก็ตีไป660แคลอรี่โดยเฉลี่ยคิดดู <laughs> คือใช้พลังงานไม่ได้เยอะเลยนะเว้ยพอออกกำลังกาย ฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราลองมองย้อนดูนะเว้ยว่าเฮ้ยถ้ามึงจะออกกำลังกาย โดยที่ให้มันติดลบเนี่ย แน่นอนว่ามึงต้องออกหนักมากเว้ย สมมุติ อันเนี้ยออกไปเนี่ย1ชั่วโมงใช้พลังงาน400กว่าแคลอรี่ แต่คือ400กว่าแคลอรี่อ่ะ450ก็ได้450แคลอรี่เนี่ย เป็นแคลอรี่ที่ยกหนักมากนะเว้ย เหนื่อยและหนักนะเว้ยความเข้มข้นสูงนะเว้ย ฉะนั้นเนี่ยถ้าเองอ่ะฝึก2ชั่วโมง3ชั่วโมง ถามกลับ เองฝึกได้หรือเปล่า แบบเข้มข้นสูงเลยนะ บางทีอาจจะแบบโอเค superset มั่ง drop set มั่ง train to failure มั่ง เองมั่นใจกันว่าฝึกกันได้จบหรือเปล่า 2-3 ชั่วโมง ทีนี้สมมุติในกรณีที่เฮ้ยพี่ผมฝึกได้อ่ะ กูจะถามพวกมึงใหม่ว่าถ้ามึงฝึกได้ เองน่าจะเข้าใจว่า damage ที่มากระทำมันสูงมากจากการฝึกที่เข้มข้น 2-3 ชั่วโมงถูกไหมความเข้มข้นมันสูงมาก damage มันสูงมากทีนี้เองมั่นใจได้ยังไงว่าเองมีอัตราการสังเคราะห์กล้ามเนื้อที่สูงที่มัน comfortable กัน กับความเสียหาย มัน compensate กันไหมกับความเสียหาย ถ้าเป็น natty แล้วแม่งแบบว่าเป็นสายธรรมชาติแล้วแม่งฝึก 2-3 ชั่วโมง มึงพังนะ มึงพังมึงอาจจะฝึกได้ อาจจะแบบเฮ้ยไปเล่นกับทีมชาติไปเล่นกับนู่นนี่นั่นโดนเขาบิวโดนเขาบี้อ่ะมึงอาจจะฝึกได้แต่อัตราการสังเคราะห์กล้ามเนื้อมึงมากพอหรือเปล่า ตามทันใช่ไหม สมมุติว่า ฝึกได้อ่ะ ตามไม่ทันเนี่ยมันก็ต้องย้อนดูว่าเฮ้ยบางทีเราเนี่ย ถ้าเราฝึกตามเขาเนี่ยเรามีตัวช่วยเท่าเขาไหม ถ้ามือใหม่ไปฝึกกับเขาฝึกได้แต่ตัวช่วยไม่ถึง แม่งก็ไม่ไหว ทีนี้ถ้าสมมุติ ว่าถ้าอยากจะใส่เท่าเขาสมมติว่าไปฝึกกับพวกโปรเลย กูมีสารกระตุ้นอยู่ในตัวเหมือนกันกูมีเหมือนกัน แต่กูจะไปฝึกกับโปรเลยโดนแม่งบี้ 2-3 ชั่วโมง คำถามคือ ระดับโปรเนี่ยเขาน่าจะใส่ตัวช่วยเยอะกว่าเราอยู่แล้วถูกไหม ทีเนี้ย เอ็งมั่นใจได้ยังไงว่าเอ็งจะดันตัวสารกระตุ้นที่ใส่เข้าไปในร่างกายเนี่ย เพียงพอกับเขาได้ อ่ะสมมุติ พี่ไอ้เหี้ยใจกูไหวกูใส่เท่าเขาแม่งเลย stack cycle มีเท่าไหร่กูจะดันเท่าพี่เขาอ่ะสมมุตินะ คำถามคืออายุกล้ามเนื้อ หรือว่าความสามารถของกล้ามเนื้อความสามารถของร่างกายเองอะรับยาได้เท่าพี่เขาหรือเปล่า สมมุติว่า ระดับโปรแบบพี่เขาเนี่ยโอ้โห น้องพี่ใส่ test อะ1 กรัมหรือ1,000 มิลลิกรัม ใส่ tren เท่านู้นเท่านี้กรัมใส่นู่นนี่นั่นเท่านี้เท่านี้กรัม พี่ใส่ไอ growth hormone อีก วันละ10 IU คำถามคือ มึงใส่กันไหวหรือเปล่า บางทีมาถึงเนี่ยพื้นฐานยังไม่มีมึงจะไปดันยาเท่าเขากล้ามเนื้อมึงรับไม่ไหวนะ อยู่ๆไปใส่ test ดันตุ้มเท่าเขามึงเป็นไข้แดกเลยนะ นึกออกไหม ฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ย ไอ้คำถามที่ถามย้อนถามมาทั้งหมดเนี่ย ถ้าทุกอย่างมันยากเกินไปมันไม่เอื้อกับเองไอ้เหี้ยมึงกลับมา cardio เถอะ นึกออกป่ะมึงกลับมา cardio เถอะ <laughs> มึงจะมาโอ้โหพี่ผมอัด weight ผมตั้งใจมึงนู่นนี่นั่นมึงไม่ได้เท่าเขามึงทำไม่ไหว มึงจะใส่ยาเท่าเขาร่างกายมึงก็ไม่เอื้อเท่าเขา นึกออกไหม ฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยก็ต้องบอกตรงๆว่าเฮ้ยถ้างั้นมึงจำเป็นต้อง cardio นะ การ cardio มันทำให้ เองเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องไป load ภาระกล้ามเนื้อที่เองฝึกอะลากยาวๆไป มันไม่จำเป็นต้อง load ภาระขนาดนั้น เองก็ไปแบบไปปั่นจักรยานไปเดินลู่เดินชันว่ากันไป มันแค่เพิ่มปัจจัยการนำพลังงานออกไปใช้เพิ่มขึ้นโดยที่เราไม่ต้อง load มัดฝึก ถ้ามันฝึกมาเยอะอยู่แล้วมันบี้มาเยอะอยู่แล้ว ยิ่งทำให้อัตราการสูญเสียกล้ามเนื้อของเราอะ ยิ่งสูงขึ้น ความเสียหายมันยิ่งสูงขึ้น ฉะนั้นเนี่ย ถ้า cardio แล้วมันยังไม่ลดมึงลองโอเค cardio ให้ถี่ขึ้น หรือไม่ ถ้าถี่ขึ้นแล้วยังไม่ลด ระยะเวลาของพวกเองอาจจะมีจำกัด ลองใช้เป็น cardio ที่มันเข้มข้นสูงขึ้นมาหน่อย อย่างเช่นสมมติปั่นจักรยานแบบนั่งหลังพิงชิวๆ เปลี่ยนใหม่ มึงลองเป็นเดินชันสิ ในเวลาที่เท่ากัน ถ้าข้อจำกัดของเองคือเวลาเลยนะ คือกูมีเวลาให้มึงเท่านี้ในการ cardio อ่ะเปลี่ยนให้มันเข้มข้นขึ้นทีนี้ถ้าเดินชันแล้ว รู้สึกว่า ยังไม่ลด ลองใช้เป็นเดินสลับวิ่งดูสิ ในระยะเวลาเท่าเดิม เหนื่อยแน่ๆ ถูกป่ะ แต่ว่าถ้าเองกังวลเรื่องแบบเฮ้ยพี่กล้ามจะหายไหมนู่นนี่นั่น บอกเลยไม่ได้หายง่ายขนาดนั้น ไม่ได้หายง่ายขนาดนั้น ยกเว้นแต่ว่ามึงแบบศูนย์ carb แบบมึง diet แบบศูนย์ carb ลากยาวๆมาแล้วมึงไปตะบี้ตะบันฝึก แล้วตะบี้ตะบัน cardio อันนั้นน่ะยังไงก็ไม่เหลือ ต่อให้มีตัวช่วยยังไงก็ไม่เหลือ นึกออกไหม เราทำเท่าที่ เราจะ manage ได้ <coughs> บางอย่างไม่จำเป็นต้องรีบต้องร้อน input การออกกำลังกายที่ถูกต้อง การเคลื่อนไหวที่ถูกต้อง อาหารการกินที่ดี มีคุณภาพนอนให้เยอะหน่อย คือทุกอย่างมันเหมือนกับ ปลูกพืชอะ ใส่ปุ๋ยพรวนดินรดน้ำต้นไม้ที่เหลือคือรอโต มึงจะรีบไปอะไรขนาดนั้นนะ ถูกไหม ค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไป ดีกว่า ฉะนั้นเนี่ย cardio เนี่ยทำได้ก็ดี แล้วถ้าสมมุติว่าเอง cardio ด้วยใช่ไหม เมื่อทำให้ ตัว <coughs> กล้ามเนื้อหัวใจเองแข็งแรง พอกล้ามเนื้อหัวใจแข็งแรงเกิดอะไรขึ้น มันทำให้ พวกออกซิเจนเข้ามาสู่ระบบปอดของเราเนี่ยสูงขึ้น การฟื้นตัวต่อเซตของเราอะ ไวขึ้น นั่นเท่ากับว่าเราใช้เวลาในการพักกันน้อยลง มันแปลได้ว่าในหนึ่งชั่วโมงการฝึกของเราเนี่ย เราอาจจะสามารถที่จะฝึกได้ปริมาณท่าหรือปริมาณเซตมากขึ้น ยิ่งทำให้การเข้มข้นของการฝึกเนี่ยสูงขึ้นไปอีก ฟื้นตัวดีขึ้น ฉะนั้นเนี่ยไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะไม่ cardio นึกออกไหม ขาได้ก็ขา อย่าไปมองแต่ว่าเฮ้ยพี่ตอน bulk นี่ ผมไม่ต้อง cardio ก็ได้แบบ ไอ้เหี้ยไม่ควรมึงควร cardio ทุกตอนถ้ากูบอกงี้นะมึงควร cardio กันทุกตอนเพราะอะไรรู้ป่ะ ถ้าสมมุติว่ามึง กำลัง diet เอ้ยกำลัง bulking แล้ว เพิ่มน้ำหนักตัว ขึ้นไปเรื่อยๆการเพิ่มกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะมี calorie surplus ก็คือว่าเป็นการเพิ่มพลังงานเข้าไป พอสมควร ทีละหน่อยทีละหน่อยทีละหน่อยทีนี้เนี่ย calorie surplus เนี่ย มันทำให้เราเนี่ยอ้วนได้ไวขึ้นถ้าเราไม่คุมอาหารดีๆหรือว่าถ้าเราไม่มีการ cardio เลย จาก 15% ของเปอร์เซ็นต์ fat ของเราเนี่ย พุ่งไปไวมาก ถ้าเราไม่คุมดีๆ ถ้าเราไม่คุมแคลอรี่ดีๆ มันจะพุ่งไปไวมาก เกิดอะไรขึ้นอีก ฮอร์โมน imbalance นะ ถ้าสมมติว่าแบบมึง bulking นะมึงเปอร์เซ็นต์ fat มึงปาไป24-25%แล้วอะ แม่งทำให้เกิดฮอร์โมน imbalance ปริมาณ test ที่เราใส่หรือว่าตัวสารกระตุ้นที่เราใส่หรือว่าไม่ต้องใส่ก็ได้ฮอร์โมนของเราแม่งเพี้ยน การจับตัว ฮอร์โมนในกระแสเลือด ด้อยลง เองทำทุกอย่างอะเท่าเดิมแต่เองจะได้ผลลัพธ์น้อยลง แล้วแถมอะพอเองอ้วนขึ้นมากอะ มันเท่า อ้วนขึ้นไวมากอะมันเท่ากับว่าเองมีเวลาในช่วงของการ bulking อะสั้นมาก เนื้อที่ได้มาจริงๆอะ แทบแบบนิดเดียวสุดท้ายไอ้เหี้ยเพิ่มเนื้อมาแป๊บเดียวกูต้อง diet ใหม่ละ นึกออกไหมไอ้เหี้ยกูต้อง diet ใหม่ละ มันไม่ work นึกออกไหมมันไม่ work ฉะนั้นเนี่ย ไอ้เหี้ยถ้าเป็นไปได้มันก็ cardio ตามทันปะ cardio เถอะ เอาสุขภาพบ้างไม่ได้เอาแต่กล้ามอย่างเดียว นะ อ่ะก็น่าจะคลายข้อสงสัยได้ ไม่มากก็น้อยนะก็ถือว่ามาบ่นมาพล่ามให้ พี่ๆน้องๆหลานๆลูกๆฟัง <laughs> อ่ะก็ ขอให้สุขภาพดีเห็นผลไวๆบ๊ายบาย